แหล่งเรียนรู้เคียงคู่ชุมชนตำบลองครักษ์ ประวัติความเป็นมาของตำบลองครักษ์ มีเรื่องเล่ากันว่า เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ได้เสด็จประพาสจังหวัดปราจีนบุรี โดยผ่านทางลำน้ำนครนายก และได้มาประทับบริเวณที่ตั้งศาลเจ้าพ่อองครักษ์ปัจจุบัน ในระหว่างพักแรมอยู่นั้น นายทหารราชองครักษ์ได้ป่วยและเสียชีวิตลง เพื่อเป็นที่ระลึกแก่ราชองครักษ์ จึงได้สร้างศาลขึ้นเป็นอนุสรณ์ที่เราเรียกศาลแห่งนี้ว่าศาลเจ้าพ่อองครักษ์ และใช้เป็นชื่อตำบลว่าตำบลองครักษ์ ต่อมาก็ได้ใช้ชื่อเป็นอำเภอองครักษ์ในปัจจุบัน ด้วยบริเวณศาลเจ้าพ่อองครักษ์เป็นวังน้ำวนไหลเชี่ยวมาก พวกชาวเรือเชื่อว่ามีจระเข้เจ้าพ่ออยู่ ถ้าจะนำเรือผ่านจะต้องทำพิธีเซ่นไหว้ด้วยมะพร้าวอ่อน แล้วจึงจะสามารถนำเรือผ่านไปได้ด้วยความปลอดภัย สำหรับทางราชการถือว่าตรงวังน้ำวนนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ จึงได้นำไปทำพิธีสรงน้ำมุรธาภิเษกเมื่อคราวประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 บริบทโดยทั่วไปของตำบล ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธกับศาสนาคริสต์ และมีบางส่วนที่นับถือศาสนาอิสลาม และส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพค้าขาย ข้าราชการ รับจ้าง ในส่วนของพื้นที่ตำบลองครักษ์เป็นลักษณะพื้นที่ราบลุ่มเกษตรกรรม ไม่มีภูเขาป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติ มีแม่น้ำสายหลักไหลผ่านทางทิศตะวันออกของตำบล มีคลองชลประทานและคลองระบายน้ำไหลผ่านตลอดทิศตะวันออกของตำบล ตำบลองครักษ์มีเนื้อที่ประมาณ 30 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 4,338 คน โดยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น 1 เทศบาลกับ 6 ชุมชน ประกอบด้วย หมู่ 1 บ้านตลาดเสาวภา หมู่ 2 บ้านตลาดใหม่เสาวภา หมู่ 3 บ้านบางกระจิก หมู่ 4 บ้านคลองหนองขุม หมู่ 5 บ้านเกาะวัด หมู่ 6 บ้านอ้อมช้าง หมู่ 7 บ้านปากคลองเจ๊ก แหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวในตำบล ประตูน้ำเสาวภาผ่องศรี สร้างในสมัยรัชกาลที่ 6 โปรดให้สร้างขึ้นเพื่อปิดกั้นระหว่างแม่น้ำนครนายกกับคลองรังสิต และพระราชทานนามว่า ประตูน้ำเสาวภาผ่องศรี เพื่อเป็นที่ระลึกแด่สมเด็จพระนางเจ้าเสาวภาผ่องศรี ประตูน้ำเสาวภาผ่องศรี ตั้งอยู่ชายน้ำริมคลอง ปัจจุบันเป็นที่เช็คอินและเป็นโลเคชั่นสำหรับถ่ายพรีเวดดิ้งของคู่บ่าวสาวหลายๆคู่ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอองครักษ์ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่จัดตั้งขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อครั้งเจริญพระชนมายุครบ3รอบ โดยมีพระราชประสงค์เพื่อให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยที่อยู่ในพื้นที่ชนบท ได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ปราชญ์และภูมิปัญญาชาวบ้าน นายสำเริงรัศมี ตำแหน่งรองสภาเกษตรจังหวัดนครนายก เกษตรต้นแบบ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์เครือข่ายด้านเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน ของดีประจำตำบล ผลิตภัณฑ์ตาลลอยแก้ว ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากพืชผลที่มีในท้องถิ่น ที่ขึ้นอยู่ตามท้องนา สกร.ตำบลองครักษ์ จึงได้เปิดกลุ่มสนใจ การทำตาลลอยแก้ว และการออกแบบบรรจุภัณฑ์เพื่อการค้า ประชาชนที่เข้าร่วมการฝึกอบรม ได้นำมาประกอบเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ ให้แก่ตนเองและครอบครัว ส่งจำหน่ายตามร้านค้าต่างๆ และครูกศน.ตำบล ได้นำผลิตภัณฑ์นี้ออกแสดงสินค้าและจำหน่ายได้แก่ 1. ตลาดนัดการศึกษา Education Fair ในวันที่ 23 กันยายน 2566 ณ สวนเฉลิมพระเกียรติ ร.9 จังหวัดนครนายก 2. กิจกรรมสกร.สานสัมพันธ์ ผลิตภัณฑ์ OOCC สร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้ ในวันที่ 20 มีนาคม 2567 ณ บริเวณหน้าศูนย์การเรียนรู้วังเกษม กระทรวงศึกษาธิการ นอกจากนี้ผลิตภัณฑ์ยังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานสถานศึกษา และหน่วยงานราชการต่างๆ สั่งเพื่อใช้เป็นอาหารว่างในการจัดกิจกรรมโครงการอบรมอีกด้วย